โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวมห้องเรียนบ้านแม่สุรินน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลแม่อุคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ซึ่งมีนางดารารัตน์ผิวผันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บุคลากรทางการศึกษาประจำห้องเรียน ครูชัยวีขจรคุณความดี ครูเวียงซางอโล ครูกัญญาเฉลิมเกียรติมณี ครูสุดาพรกมลเรืองวณิช เจ้าหน้าที่ห้องสมุดเคลื่อนที่ ครูศรีเพ็ญวัฒนาไกรเวช ครูเทวันเจริญชัยโอลาน กรรมการสถานศึกษาประจำห้องเรียน นางสาวสุจิตราสวัสดิ์อวยพร ภายใต้ภารกิจสร้างโอกาสทางการศึกษามีพื้นที่บริการทางการศึกษาห้าหย่อมบ้านได้แก่ บ้านแม่สุรินน้อย บ้านศพแม่สุริน บ้านแม่สุรินใต้ บ้านแม่สุรินเหนือ และบ้านห้วยบง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สามสิบห้า คน การจัดการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และใช้กิจกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนดังนี้ กิจกรรม Talking English หน้าเสาธง กิจกรรมจิตศึกษาพัฒนาปัญญาภายนอกและปัญญาภายในทุกระดับชั้น กิจกรรมทวิพหุภาษาโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐานในระดับชั้นปฐมวัย และกิจกรรมภาษาไทยใบไม้ปันสุขระดับชั้นป หนึ่ง ป สอง โครงการนักเรียนพักนอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนจากหย่อมบ้านพื้นที่บริการมาเป็นนักเรียนหอพักจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนชาย สิบเอ็ด คนหญิง สิบ คน การดำเนินกิจกรรมนักเรียนพักนอนของโรงเรียน ซึ่งมีนักเรียนจากหย่อมบ้านต่างๆ อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดารการเดินทางยากลำบากแต่ถึงอย่างไรทุกคนเป็นคนไทย และมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา มีอาหาร ให้รับประทานครบทั้งสามมื้อทำให้มีสุขภาวะโภชนาการที่ดี มีพลานามัยที่สมบูรณ์ และได้ฝึกการมีระเบียบมีโอกาสรับการศึกษาเต็มศักยภาพ เปิดโลกกว้างทางการเรียนรู้ เรียนรู้นอกสถานที่ นักเรียนทัศนศึกษา เรียนรู้ตามฐานการรู้ เข้าค่ายลูกเสือ แข่งขันกีฬา อบรมการใช้เทคโนโลยี และร่วมกิจกรรมที่วัด การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินกิจกรรมในโรงเรียน ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสุกรเลี้ยงเป็ด ฝึกการทอผ้าชนเผ่าปาเกยอ ฝึกทำขนม พลังพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนเช่น การร่วมกิจกรรมของโรงเรียน การพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ตามโอกาสที่ทางโรงเรียนประชาสัมพันธ์